สาระบัญญัติ เล่มที่1 สนามปราณสถิต ตอน ขัดแย้งต่อต้าน ในระหว่างเหตุปัจจัย ที่จะทำให้การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ บรรลุหรือไม่บรรลุผลสำเร็จ ความขัดแย้งต่อต้าน ถือเป็นเหตุปัจจัยหลัก ที่สามารถส่งผลกระทบได้มาก ต่อการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ดังกล่าว และแทบจะบอกได้ว่า เป็นสาเหตุส่วนใหญ่ ที่ทำให้การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ไม่ได้ผล ความขัดแย้งและต่อต้าน สามารถมีได้หลายสาเหตุ แต่ปัญหาใหญ่ จะอยู่ภายในครอบครัวของเจ้าชะตา เนื่องจากเป็นกลุ่มคน ที่อยู่อาศัยร่วมในสถานที่เดียวกัน ดังนั้น หากสถานที่นั้นมีการจัดวางผังปราณไว้ ความขัดแย้งต่อต้าน ของคนในสถานที่นั้น จึงถือเป็นปัจจัยภายใน ที่มีส่วนสำคัญยิ่ง ต่อความสำเร็จและล้มเหลว ในการใช้ศาสตรีสัมพันธ์โดยตรง ในปรัชญาหลักของสำนักหทัยเมคา มีการกล่าวถึงหลักการ ไม่ขัดแย้งจึงหลอมรวม สามารถนำมาใช้อธิบาย ผลกระทบอันอาจเกิดจาก ความขัดแย้งต่อต้านนี้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด หากไม่เกิดความขัดแย้ง ย่อมสามารถกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียว ในทางตรงกันข้าม ที่ใดมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ที่นั่นย่อมยากจะประสาน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยการหลอมรวมดังกล่าว ในกรณีนี้จะหมายถึงผังปราณ ที่มีเสถียรภาพมั่นคง กลมกลืนเป็นหนึ่ง จึงทำงานได้อย่างทรงประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกัน หากเกิดความขัดแย้งขึ้น การหลอมรวมย่อมถูกทำลาย กลายเป็นความแตกแยก นั่นย่อมหมายถึง ผังปราณที่แตกสลาย ไม่สามารถคงเนื้อแท้ และศักยภาพดั้งเดิมไว้ และนั่นก็คือ มูลเหตุสำคัญ แห่งความล้มเหลว ในการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ดังคำกล่าวที่ว่า ความขัดแย้งเป็นต้นเหตุ ของความแตกแยก ความแตกแยกเป็นต้นเหตุ ของการวิวาท การวิวาทเป็นต้นเหตุ ของความรุนแรง และความรุนแรงก็เป็นต้นเหตุ ของสงคราม ในระดับครอบครัว ก็หนีไม่พ้นวัฏจักรวังวนนี้เช่นกัน และยิ่งเกิดได้ง่ายมากขึ้น ด้วยขนาดของพื้นที่อันคับแคบ แม้จะเป็นครอบครัวใหญ่ ก็มิอาจเปรียบเทียบ กับสังคมระดับประเทศ เมื่อพื้นที่มีน้อย ความใกล้ชิดย่อมมาก การกระทบกระทั่งกัน ย่อมเกิดขึ้นได้ไม่ยาก เพียงมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ก็จะพัฒนาไปเป็นความแตกแยก การวิวาท และความรุนแรงในที่สุด แม้จะไม่อาจเรียกเป็นสงคราม แต่หลายความรุนแรง ก็ได้สร้างปัญหาใหญ่ขึ้นในสังคม จนถึงขั้นพัฒนาไปเป็น การประกอบอาชญากรรม ที่มีการสูญเสียทั้งทรัพย์สิน เลือดเนื้อ หรือแม้แต่ชีวิต ความขัดแย้ง จึงถือเป็นปัญหาใหญ่ ของทุกกลุ่มคน หรือชุมชน และมีอยู่ทั่วไป ภายในสังคมโลก จนอาจกล่าวได้ว่า โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ด้วยเหตุนี้ คนทั่วไป จึงยากจะใช้ศาสตรีสัมพันธ์ได้ เพราะความขัดแย้ง เป็นนกลไกสำคัญ ที่ทำให้ศาสตรีสัมพันธ์ทำงานได้อย่างยากลำบาก จนอาจถึงขั้นล้มเหลวโดยสิ้นเชิง จึงไม่น่าแปลกที่คนส่วนใหญ่ จะใช้งานศาสตรีสัมพันธ์ไม่ได้ผล อย่างที่ควรจะเป็น แม้ว่าผู้ปรับฐาน จะมีความเชี่ยวชาญ หรือแตกฉาน ในหลักวิชามากเพียงใด ก็คงยากที่จะทำให้ ศาสตรีสัมพันธ์ใช้งานได้ ตามที่ระบุไว้ในหลักวิชาทั้งหลาย และนี่อาจเป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้ผู้ทรงคุณวิชาส่วนใหญ่ เลือกที่จะหลีกเร้นปลีกวิเวก ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสังคม จะมีก็เพียงส่วนน้อย ที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ โดยจะเน้นไปที่ คนที่มีความเข้าใจ และมีความพร้อม ในการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ อย่างแท้จริงเท่านั้น ลำพังความขัดแย้งเพียงอย่างเดียว ก็อาจส่งผลกระทบได้ ไม่มากเท่าการต่อต้าน ไม่ว่าจะเป็นอย่างเปิดเผย หรือซ่อนเร้น โดยตามหลักวิชาจะเน้นไปที่ การต่อต้านแบบซ่อนเร้น เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เผยตัวออกมา จัดเป็นพิฆาตด้านพลังปราณ ที่แฝงเร้นอยู่อย่างเงียบงัน ยากจะสังเกตพบได้โดยง่าย ทำให้ผู้คนมักจะมองข้าม กระทั่งการต่อต้าน ได้เผยตัวเองออกมา ซึ่งบ่อยครั้งก็สายไปเสียแล้ว ดังคำกล่าวที่ว่า ประมาทมังกรซ่อนกาย จะตายเพราะภัยตน โดยมังกรในที่นี้ ก็คือกระแสพลังปราณสมมุติ ที่ไหลเวียนอยู่ในสถานที่นั้น เกิดจากความคิดต่อต้านในจิตใจ ของผู้ที่ไม่เห็นด้วย และด้วยความประมาทไม่ใส่ใจ ปล่อยนานไป ย่อมสามารถส่งผลร้ายในที่สุด แม้การต่อต้านแบบซ่อนเร้น จะมีผลร้ายแรง แต่ก็เนื่องมาจากความไม่รู้ จึงทำให้ละเลย ในขณะที่ การต่อต้านแบบเปิดเผย ก็มีความร้ายแรงไม่แพ้กัน เพียงแต่พบเห็นได้ง่ายกว่า ก่อนที่จะสะสมตัวจนเข้มข้น และระเบิดอย่างรุนแรง จนยากระวังป้องกัน การต่อต้านแบบเปิดเผย หากรุนแรงพอ ก็สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรง ต่อผังพลังปราณ ที่จัดวางไว้ได้เช่นกัน ทางเดียวที่จะป้องกันได้ ก็คือการใส่ใจเฝ้าระวัง หากรู้สึกว่าคนในครอบครัว ไม่เห็นด้วยกับการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ ถ้ามีจำนวนไม่มาก หรือเป็นคนส่วนน้อย ก็ควรทำความเข้าใจกันก่อน จนเห็นด้วยตรงกันแล้ว จึงค่อยใช้ศาสตร์ดังกล่าว แต่ถ้าเสียงส่วนใหญ่ ยังไม่เห็นด้วย ก็ขอแนะนำว่า อย่าเพิ่งใช้ศาสตรีสัมพันธ์จะดีกว่า เพื่อป้องกันเหตุร้าย อันอาจจะเกิดจากผลกระทบ ที่เรียกว่า ปฏิกิริยาผกผัน หรือลั่วโฮฟานหยิง ซึ่งในบางหลักวิชา ของศาสตรีสัมพันธ์ จะมีแรงสะท้อนกลับ เพื่อต่อต้านการต่อต้านอีกที มีทั้งระดับเบาบาง ไปจนถึงหนักหน่วง ที่อาจทำอันตรายผู้ต่อต้านได้ โดยเฉพาะหลักวิชา ในส่วนของชะตาฟ้า ที่เกี่ยวข้องกับ พลังปราณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีปฏิกิริยาผกผันที่สูงมาก มิใช่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นเครือข่าย ที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น และมีความไม่พอใจ ต่อปฏิกิริยาการต่อต้าน ที่คนเหล่านั้นแสดงออกมา อุปมาเหมือนคนในโลก เกิดไปต่อต้าน ครูบาอาจารย์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แม้ครูของคนกลุ่มนั้น จะไม่ถือสาเอาโทษ และได้ห้ามปราม ศิษย์ในสังกัดแล้ว แต่ก็คงยากจะปิดกั้นโดยสิ้นเชิง ที่จะมีให้ศิษย์ที่เจ็บแค้น ไปดำเนินการตอบโต้ ซึ่งส่วนใหญ่ เมื่อครูของตนห้าม ก็มักจะกระทำอย่างลับๆ จึงยากที่จะระวัง อาจกล่าวได้ว่า หลักการทั้งหลาย ที่อยู่ในสายวิชา ของศาสตรีสัมพันธ์ ล้วนถือเป็นส่วนของศาสตร์ คือมีเหตุผล กระบวนวิธี สูตรการคำนวณ และหลักการที่แน่นอนตายตัว แต่การจะนำศาสตร์ หรือหลักการ ในสายวิชาเหล่านั้นมาใช้งาน กลับเป็นส่วนของศิลปะอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้การใช้ศาสตรีสัมพันธ์ได้ผลเต็มที่ ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญจะต้องใช้ หลักการทางจิตวิทยา เพื่อปรับความเข้าใจ กับทุกผู้คนที่เกี่ยวข้อง ให้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ตรงกันหมดเสียก่อน แม้ว่าโดยหลักวิชาแล้ว สามารถเน้นโน้มน้าว เฉพาะเจ้าชะตา ที่เป็นหัวหน้า หรือผู้นำขององค์กร ที่จะปรับชะตานั้น ตามหลักการ ผู้นำดี ผู้ตามย่อมดี แต่เพื่อให้ลดทอน หรือขจัดบทบาท ของการขัดแย้งต่อต้าน ลงไปให้หมดสิ้น ก่อนดำเนินการ ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ ก็จะยอมใช้เวลากับบุคคล ในระดับที่สำคัญรองลงไป โดยเฉพาะบรรดา ผู้นำกลุ่มย่อยทั้งหลาย เพื่อให้คนเหล่านั้น ไปทำความเข้าใจ กับคนในระดับที่อยู่รอง จากพวกเขาลงไปอีกทอดหนึ่ง โดยการเน้นให้เห็นถึงประโยชน์ ที่คนเหล่านั้นจะได้รับ หลังจากการปรับชะตา และวางผังปราณขององค์กร สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี แม้จะยังมีผู้ที่ไม่เข้าใจ และไม่เห็นด้วย แต่อย่างน้อยก็ต้องหาทาง ทำให้พวกเขาเหล่านั้น ยินยอมอยู่นิ่งเฉย และสงบรอดูผลที่จะเกิดขึ้น โดยยังไม่ต้องเคลื่อนไหว หรือแสดงบทบาทใดๆ ที่เป็นการขัดแย้งต่อต้านออกมา แน่นอนว่า การกระทำดังกล่าวนี้ ไม่ได้ง่ายดายเหมือนการบรรยาย ด้วยคำพูดเหล่านี้ แต่นั่นก็คือ จิตวิทยามวลชน ที่ผู้ปรับฐานจำเป็นต้องมี ความพยายามใดๆ ที่จะบังคับให้เจ้าชะตา ที่เป็นผู้นำองค์กร หันไปใช้อำนาจ บีบบังคับต่อคน ที่อยู่ระดับรองลงไป ล้วนไม่เป็นคุณประโยชน์ ตรงกันข้าม มันจะกลายเป็นชนวนแห่งเพศภัย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ซึ่งผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ จะไม่เลือกกระทำการปรับชะตาใดๆให้ เมื่อเจอกับสภาวะการดังกล่าว แม้ว่าเขาจะมิใช่คน ที่ใช้ความพยายามดังกล่าว ไปบีบบังคับตัวเจ้าชะตา ที่เป็นผู้นำองค์กรก็ตาม ทางออกที่ดีสุด ในกรณีเช่นนี้ ก็คือหยุดยั้งโครงการการปรับชะตา องค์กรทั้งหมดไว้ก่อน และหันไปทำความเข้าใจ กับเจ้าชะตาที่เป็นผู้นำ ซึ่งหากผลลัพธ์ที่ได้ไม่เป็นผล ผู้ปรับฐาน ก็ควรจะถอนตัวออกมา ในนิยามโดยทั่วไป ของการขัดแย้ง มักจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในใจ ของผู้ที่ไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตาม ความขัดแย้งจึงยังไม่แสดงผล ออกมาภายนอกโดยตรง ขณะที่การต่อต้าน จะเกิดขึ้นหลังจากความขัดแย้ง ได้ใช้เวลาในการสะสม มวลรวมแห่งความขัดแย้ง จนมีปริมาณมากพอ ก็จะระเบิดเปิดเผยตัวออกมา เป็นการต่อต้านอย่างโจ่งแจ้งภายนอก ในระดับของการต่อต้านนี้เอง จึงจะมีการลงมือทำลายล้าง หากกำลังยังไม่มากพอ ก็จะเป็นการลอบกระทำอย่างลับๆแต่หากมีมวลเพิ่มขึ้น จนเชื่อมั่นว่า พวกตนมีกำลังมากกว่า ก็จะเกิดการรวมตัว ต่อต้านอย่างเปิดเผย ในกรณีที่มีการทุบทำลายข้าวของ ก็จะส่งผลต่อโครงสร้าง ของผังปราณได้โดยตรง จึงกล่าวในข้างต้นว่า หากไม่สามารถขจัดสิ้นความขัดแย้ง ก็ยังไม่ควรลงมือ จะทำจัดสร้างสิ่งใด เพราะจะเปล่าประโยชน์ เมื่อมวลรวมของความขัดแย้งมีมากขึ้น และพัฒนาไปเป็นการต่อต้านอย่างจริงจัง หากเป็นเพียงภายในองค์กร ขนาดเล็กอย่างครอบครัว ความเสียหายก็อาจไม่รุนแรงมากนัก พูดอีกในหนึ่งก็คือ เป็นความเสียหายในวงจำกัด แต่ถ้าเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่ ความเสียหายก็อาจขยายวงออกไป จนกระทบกระทั่งถึงองค์กรย่อย ที่เป็นสาขาด้วย หากไม่มีมาตราการ ตั้งรับที่ดีเพียงพอ ก็อาจล้มครืนพังพินาศ ทั้งองค์กรได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ระดับของเครือข่ายปราณ หากการต่อต้าน เกิดขึ้นในพื้นที่ของ แกนพลังปราณ จนทำลายศูนย์พลังประธาน ของแกนพลังปราณได้ เครือข่ายทั้งหมด ก็จะพังทลายลงโดยสิ้นเชิง เป็นอีกเหตุการณ์ที่พบได้ ในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ของจีนโบราณ ที่อยู่ดีๆ อาณาจักรทั้งหมด ก็พลันล่มสลาย และแตกแยกออก เป็นแว่นแคว้นย่อย ซึ่งหากศึกษาให้ดี ก็จะพบว่า ทุกกรณีล้วนมีการกระทำการ ให้เกิดความขัดแย้ง ที่พัฒนาไปเป็นการต่อต้าน และเมื่อเกิดการทำลาย ศูนย์พลังประธาน ของแกนพลังปราณ ที่เป็นจุดรวมพลังสำคัญ ของทั้งเครือข่ายปราณ ที่ผู้ปรับฐานในอดีตได้จัดวางไว้ ทันทีที่เครือข่ายปราณพังพินาศ อาณาจักรทั้งหมด ที่ถูกควบคุมไว้ ด้วยเครือข่ายปราณดังกล่าว ก็จะล่มสลายลงตามไป ด้วยเหตุนี้ ผู้ปรับฐานที่เชี่ยวชาญ จึงจะไม่ยอมประมาทเลินเล่อ กับความขัดแย้งใดๆ แม้เพียงน้อยนิด ก็ต้องหาทางขจัดให้สิ้น แน่นอนว่า กระบวนวิธีที่ใช้ จะต้องไม่ดำเนินไปในหนทาง ที่จะเพิ่มความขัดแย้งเหล่านั้น ประการแรก ต้องหลีกเลี่ยง การใช้อำนาจข่มขู่ หรือการใช้กำลัง และความรุนแรงทั้งหมด การพูดคุยทำความเข้าใจ แม้จะต้องใช้เวลามากกว่า แต่ก็เป็นสิ่งที่จำต้องยอมเสีย ดีกว่าที่จะเกิดการทำลายล้าง ในการต่อมา หลายคนที่พอรู้วิชา ในศาสตรีสัมพันธ์ เมื่อได้มาอ่านเรื่องราว ในบทความนี้แล้ว อาจเกิดความรู้สึกขัดแย้ง และไม่เห็นด้วย เพราะในสายวิชา ของศาสตรีสัมพันธ์ มีหลักการที่จะใช้ ในการควบคุมมวลชนได้ ซึ่งก็ต้องขอยอมรับในที่นี้ว่า มีสายวิชาที่ว่านั้นจริง แต่ผู้เขียนไม่ขอแนะนำให้ใช้ เนื่องจากเป็นกระบวนวิธี ที่ค่อนข้างอ่อนไหว เพราะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว ถึงระดับความรู้สึกนึกคิด และอารมณ์ความรู้สึกในใจ ของผู้คนโดยตรง หากผู้ใช้วิชา ไม่มีความเชี่ยวชาญจริง ก็อาจทำลายศักยภาพ ของคนที่ถูกควบคุมลงได้ อุปมาเหมือน ศัลยแพทย์ทางสมอง ที่ไม่จัดเจนเพียงพอ เมื่อต้องผ่าตัด ก็อาจทำร้ายคนไข้ จนตายหรือพิการได้ การใช้สายวิชา ในการควบคุมจิตใจ ของผู้คนนั้น จัดเป็นวิชา ในส่วนของชะตาฟ้า ในศาสตรีสัมพันธ์ โดยเฉพาะในสายที่จะใช้ ควบคุมคนหมู่มาก ในสำนักไทยเมคา มีการบัญญัติสายวิชาดังกล่าว ไว้ในชุดวิชา ข่ายฟ้ามายากล หรือเทียนหวังคงเสี่ยง แต่การจะนำมาใช้งาน ล้วนต้องผ่านการพิจารณา อย่างรอบคอบถี่ถ้วน จากบุคลากรระดับสูงของสำนัก ที่มีความเชี่ยวชาญ ในสายวิชาดังกล่าว เป็นการเฉพาะ โดยต้องทำการประเมินถึง ผลได้ผลเสียทั้งหมด อย่างรอบด้านจริงจัง หากยังมีเพียงส่วนหนึ่งส่วนใด ที่ยังมีความคลุมเครือไม่ชัดเจน ตามกฎของสำนัก จะต้องไม่ดำเนินการนำหลักวิชาไปใช้เป็นอันขาด เพราะความที่เป็นส่วนของชะตาฟ้า ซึ่งมีอานุภาพร้ายแรงที่สุด ในบรรดาชะตาทั้งสาม หากเกิดความผิดพลาด ย่อมสามารถสร้างผลกระทบ ที่รุนแรงขึ้นได้ ในสำนัก ยังมีหลักวิชาที่ใช้ ในการควบคุมคน อีกสายวิชาหนึ่ง เรียกว่า กลุ่มชะตาคุมปราณ หรือฉีมิ่งคงชี่ แม้จะเน้นใช้ กับปัจเจกชนโดยตรง และจัดอยู่ในส่วนของชะตาคน จึงมีอานุภาพของพลังวิชา ที่ไม่รุนแรงมากนัก แต่แม้ว่า จะมีความละมุนละม่อมในหลักการ และกระบวนวิธีการควบคุมที่อ่อนโยนมากกว่า แต่ก็ยังไม่เน้นให้นำมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อ เนื่องจากเป็นวิชาที่ต้องเข้าไป เกี่ยวข้องกับจิตใจของผู้คนโดยตรง จึงต้องให้ความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างสูง จะกระทำการโดยขาดความรับผิดชอบ ไม่ได้เป็นอันขาด กล่าวโดยสรุปแล้ว หากไม่มีความจำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรนำสายวิชาพวกนี้มาใช้ โดยให้เดินตามหลักปรัชญา ของทางสำนัก ที่จะกล่าวถึงต่อไป เพราะเป็นวิถีทาง ที่จะดำเนินไปสู่ดุลยภาพ ทั้งของพลังปราณและบุคคล ที่กลมกลืนเป็นหนึ่งอย่างแท้จริง แต่ถ้าหากจะมีคำถามว่า แล้วหลักวิชาควบคุมพวกนี้ จะมีเอาไว้ทำไมกัน คำตอบที่ง่ายและชัดเจน คือเป็นไปตามหลักการ ควบคุมเพื่อช่วยคน ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า เป็นเพียงเหตุผลเดียว ในการใช้สายวิชาเหล่านี้ ทั้งความขัดแย้ง และการต่อต้าน ที่กล่าวมาทั้งหมด ต้องขอเน้นย้ำว่า ล้วนมีผลต่อความสำเร็จ ในการใช้ศาสตรีสัมพันธ์ได้ทั้งสิ้น จึงเป็นสิ่งที่ต้องเอาใจใส่ และให้ความระมัดระวังให้มากไว้ หากพบเห็นแม้ระดับของความขัดแย้ง เพียงน้อยนิด ก็ควรรีบตัดไฟแต่ต้นลม ทำการสลายความขัดแย้งเหล่านั้น ให้หมดสิ้นไปโดยเร็ว โดยหาทางทำความเข้าใจให้ชัดเจน เพราะเมื่อผู้คนเข้าใจ ก็จะยอมรับได้ และหมดความวิตกกังวล หรือความไม่พึงพอใจลงไปได้ แต่หากพบว่า การทำความเข้าใจ ไม่สามารถกระทำได้ ก็ควรยอมทำตามหลักการ ถอย1ก้าวเพื่อเดิน3ก้าว คือระงับโครงงานในการปรับชะตาทั้งหมด แล้วหาทางทำความเข้าใจ ให้กระจ่างชัดก่อน ค่อยลงมือกระทำต่อไป ก็จะรุดหน้าได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งโดยหลักปรัชญา ของทางสำนักไทยเมคา ได้ให้แนวทางในการประนีประนอมเอาไว้แล้ว เรียกว่า เคล็ดสัมพันธ์ หรือกวนซีฝู ซึ่งประกอบด้วย หลักเกณฑ์ย่อยอีก3ประการคือ 1. การแปรธาตุ หรือไก่เจ้าสิง 2. การปรับสภาพ หรือเปี้ยนหัวไทย และ 3. การผสมผสาน หรือหัวเหอฝู โดยอาศัยหลักการ เคล็ดสัมพันธ์ทั้ง3ก็จะสามารถสร้างความสอดคล้องกลมกลืน ทั้งในระดับของพลังปราณ ความรู้สึกของผู้คน และปฏิสัมพันธ์ระหว่างเคล็ดวัตถุที่ใช้ ด้วยความสอดคล้องดังกล่าว จึงสามารถสร้างการยอมรับได้ในวงกว้าง เป็นการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งโดยตรง เพราะมีการคำนึงถึงความกลมกลืน ในทุกมิติที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะมิติของความรู้สึก ซึ่งเป็นต้นเหตุ ของความขัดแย้งทั้งหลาย และความกลมกลืน ก็เป็นขั้วพลังฝั่งตรงข้าม กับความขัดแย้งอยู่แล้ว เพราะที่ใดมีความกลมกลืน ที่นั่นย่อมไร้ความขัดแย้ง เมื่อบวกรวมกับหลักการ ไตรประสิทธิ์ หรือซานเจี้ยนลี่ ประกอบด้วย ความพอใจ หรือหม่านจู ความกลมกลืน หรือเหอเสีย และความราบรื่น หรือกวงหัว ก็จะยิ่งช่วยขจัดปัญหาของความขัดแย้ง ลงไปได้โดยสิ้นเชิง เพราะหลักไตรประสิทธิ์ จะเน้นที่การสำรวจความพึงพอใจ หรือการยอมรับโดยบริสุทธิ์ใจ คือไร้เงื่อนไข ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง หากยังพบความไม่พอใจ อยู่เพียงเล็กน้อย ก็จะไม่แนะนำให้กระทำการต่อไป ต้องหันไปใช้หลักเคล็ดสัมพันธ์ ที่แยบยลลึกซึ้งมากขึ้น จนสามารถสร้างความพึงพอใจ ได้โดยทั่วหน้า จึงจะเป็นการรับประกันความสำเร็จ ในการใช้งานศาสตรีสัมพันธ์ ได้อย่างสมบูรณ์แท้จริง